เพื่อนๆมาแล้ววันนี้จะพาไปตลาดนี่ต้นวาลนัทเห็นไหมข้างถนนมีเยอะแยะในวาลนัทใครไม่มีก็มาเก็บเอาเด้อ เนี่ย
<laughs> Warum lachst du immer da?
เอาก็ เยมัน ก็อี lustig.
Die verarschen dich doch, die finden das albern.
Nee, aber no, hast du nicht gesehen, wenn ich immer lach, wenn ich reden oder ich
Ja, aber denen macht das Spaß, wenn der dich selber verarscht.
Ini selber <laughs> Waduh. Tuh,
Siehst du, deine Mutter will schon nichts von dir mehr wissen, dein Sohn nicht.
Manche Leute.
Die wollen schon gar nichts mehr mit dir zu tun haben.
Ui, ui, manche verstehen, <laughs> ui, nicht so viel reden. <laughs>
Die wollen schon gar nichts mehr wissen von dir. Sagen.
Nicht von mir, von allen Leuten. <laughs> ไปซื้อของไปซื้อของอีกแล้ววันนี้เพื่อนๆ เดี๋ยววันอะไรนะ วันเสาร์จะมีคนมาหาที่บ้านมากินข้าวนี่ดอกไม้ข้างถนนเห็นไหมที่เขาปลูกไปทำน้ำมันอ่ะ เห็นไหมต้นแอปเปิลข้างถนนมีเยอะแยะนี่ เดี๋ยวไปต่อเนาะ ตรงนี้มันไม่น่าสนใจ ข้าวโพดนั่นเขายังไม่ตัดข้าวโพด ถ่ายหมู่บ้านให้ดูนะ นู่นวันนี้ฝนตก มาต่อมาต่อมาต่อ ออกจากบ้านไปซื้อของประมาณ10 กิโลเมตร Etwa 10 Kilometer oder hier nach
Nach Döben.
Döben, ja.
Ein bisschen mehr, 12, 13 vielleicht.
โอ้ย
Ich weiß nicht, ja. Müssen wir schauen. Das ist doch auch egal, die wissen es doch sowieso nicht, ob es stimmt. Einmal so sagst und einmal so, dann nehmen sie die Mitte.
Ja, ich schon gesagt 10.
Ja, okay.
Etwa, etwa, etwa nicht.
Ja.
วันนี้ฝนตก
Hier ist ein Haus zu verkaufen,
Ja?
Klaus. Da war ein Haus zu verkaufen,
โอ้ย
Klaus. Da will er wieder.
Reden. ฝนตกฝนตกหนาวหนาว เดี๋ยวไปต่อดีกว่าเนาะมันไม่มีอะไรน่าสนใจแถวนี้เนาะ มันไม่มีคนหรอกมันยังอันนี้มันยังดีนะมันยังเขียวอยู่ถ้าหน้าหนาวน่ะ เหมือนหมู่บ้านร้างเลยมัน อะไรมันก็ ตายหมดต้นไม้มีแต่กิ่ง <laughs> อันนี้ต้นเชอรี่นี่ต้นเชอรี่ ข้างทาง
Schau mal, was kommt.
ฟราย นี่อีกแล้วภูเขาน้ำตาลภูเขาน้ำตาล เห็นไหมภูเขาน้ำตาล <laughs> เขาไปทำน้ำตาลนี่หัวมันหัวมัน เหมือนมันแก้วที่ถ่ายให้ดูวันนั้นน่ะเห็นไหมเพื่อนๆมีเยอะแค่ไหนเห็นไหม
Das war eine Menge.
<laughs> ด้านโน้นข้าวโพดเขายังไม่เกี่ยวข้าวโพดเขาเกี่ยว บางเกี่ยวที่เขาเกี่ยววันนั้นที่ว่าเกี่ยวสองรอบรอบแรกเขาเกี่ยวไปแล้วไปทำไปหมักไว้ทำแก๊สไปไว้ทำ ดองไว้ให้ สัตว์กินอันนี้สงสัยเขาจะเอาไปทำน้ำมันมั้งนี่เอาแต่เม็ดมัน ข้าวโพดนะคะไปทำน้ำมันกับเอาไปทำ แป้งแล้วก็ไปทำพันธุ์ เนาะ เกี่ยวตอนเขียวนั่นเกี่ยวไปทำแก๊สแล้วก็ไปหมักไว้ให้สัตว์กิน นะนั่น ทางด่วนข้างบนเป็นทางด่วน
Vergangene Woche war ich mit einem Kollegen zum Essen in einer Gaststätte. Es ist viel los. Wir warten lange auf unsere Rechnung.
มาตรงนี้ก็ข้าวโพดนี่ที่เขาเกี่ยวไปแล้ว
Ein anderer Gast ziemlich genauso. Anders als mein Kollege und ich steht darauf, nie eine andere Welt
แค่นี้แหละเดี๋ยวต่อ ที่เราไปซื้อ ของนะไม่มี
Wir alle sehen die Welt nicht so, wie sie wirklich
ร้านอาหารไทยนะเพื่อนๆ ถ้าจะซื้ออาหาร
ist,
ร้าน อาหารไทยต้องออก
sondern auf dem Hintergrund unseres eigenen Erlebens.
ไปเป็น 100 กิโลเมตรนะ
Wenn ich das begreife,
อันนี้ไปซื้อในแต่ว่าเราจะไม่ถ่ายในห้างให้
gehe ich vielleicht etwas entspannter durch diese Welt
ดูนะเพราะว่าเคยถาม เขาแล้วเขาไม่ให้ถ่าย
und kann dem anderen seine eigene Sicht zugestehen.
นานแล้วแหละตั้งแต่ยัง ไม่ทำ YouTube นะแต่ว่าไม่อยากเขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่อยาก
Möglicherweise auch selbst mal meine eigene Perspektive hinterfragen. Im Wort zum Tag mit Bert Seifert aus Merseburg.
ไปนั่นรบกวนเขา เนาะ แต่ว่าอาหารไทยไม่มี เนาะนั่นแหละ ก็ถ่ายแต่ บ้านเมืองเขาให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่มีรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> แอริซาใครนะให้งอ verkaufen Suppe nur
Regnet, sonst voll, voller Regen.
<laughs> แฟนบอกว่า
Nur.
<laughs> แฟนเล่าให้แฟนฟังว่าไม่มีรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวนะแฟนก็บอกว่าฝนมันตกฝนมันตกถ้าฝนไม่ตกนะขายเต็มถนน <laughs> โอ้ เขาไม่มีร้านขายของข้างถนนแบบบ้านเรานะเพื่อนๆ <laughs> แฟนพาขำวันนี้แฟนพาขำ <laughs> ฝนตกฝนตก เลยไม่มีรถเข็นขาย เดี๋ยวไปนี่ข้าวโพดข้าวโพด เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อเอาแค่นี้ก็ มาต่อมาต่อใกล้จะถึงแล้วเพื่อนๆ ถ้าวิดีโอหมดก็หมดเด้อเพื่อนๆมันไม่รู้ว่าถ่ายได้แค่ไหน
Schau dann hier, ob was kommt da.
Moment, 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 stopp. เมืองเตเบน เมืองนี้แหละที่เรามาแต่งงาน เดี๋ยววันนี้ไม่รู้นะฝนตก มีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้พาไปดูไอ้ ราชบุรีหน่อย ต้นราชบุรี ตอนนี้ยายตะไปไม่ถึงราชบุรีนะเพื่อนๆยายตะอยู่ที่ลพบุรีก่อน <laughs> ฝนมันตก นี่อะไรนะแถวๆนี้เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วก็เรามามันมาทางนี้นะเพื่อนๆบางคนเคยเห็นแล้วบางคนไม่เคยเห็นเนาะ ก็เลยถ่าย เพราะว่าเรามาทางนี้เนาะ มีอยู่ทางเดียวที่มาเนาะ อยู่นี่เขาขับรถยังมีระเบียบเด้อถ้าไม่มีระเบียบใบขับขี่ ยึดใบขับขี่ซวยเลย เพราะว่า บางคนต้องใช้รถไปทำงานอะไรเงี้ยก็เลยต้องขับอย่างมีระเบียบ ถ้าคุณขับไม่มีระเบียบนะถ้า ขับผิดกฎอะไรเงี้ยเขาจะยึดใบขับขี่บางทีก็ยึดเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่มีรถไปทำงานเนาะมันก็ลำบาก ก็เลยต้องขับอย่างมีระเบียบ เวลาดื่มก็ไม่ให้ขับ นั่นแหละ บางทีก็เสียค่าปรับแพง เห็นไหมดอกไม้ดอกไม้สวยไหม ไปต่อไปต่อ นี่ร้านขายดอกไม้นี่ หน้าหนาวเขาอยู่แต่ในห้องขายอยู่ในห้องนั่นนะ ไม่มีใครออกมาอยู่ข้างนอกหรอกหน้าหนาวมันร้อน ร้านขายของอยู่แต่ในบ้าน <laughs> บางทีไปซื้อของยังไม่รู้เลยว่าเป็นร้านขายของเนาะ <laughs> ติดไฟแดงไม่ถ่ายเพื่อนๆดูนิดนึง เห็นไหมคนเขาข้ามถนนนะเวลา ไฟแดงปุ๊บเขาข้ามเขาไม่ได้ดูรถดูอะไรนะ ถ้าเขาเป็นไฟเขียวก็มาเลยแหละพวกข้ามถนนนะ อันนี้เขาติดไฟแดงคุณนะไฟเขียวเขาไม่มองซ้ายมองขวานะพอเขียวปุ๊บเขาเดินเลยแหละ <laughs> พอเขียวปุ๊บเขาเดินเลยเขาไม่มองรถหรอก
Hier, Kinder.
นั่นเด็กอนุบาลไว้ ไอ้กลัววิดามิวสิก เด็กอนุบาลเห็นไหมพาเด็กมาเดินเนี่ย <laughs> เขาจะพามาเดินอย่างนี้แหละ <laughs> พาเด็กออกกำลังกาย <laughs> บัตรอะไรไหมโอเค บัตรอะไร จะหมดแล้ววิดีโอเรา แพนนี่แพนนี่นี่รู้จักคนอยู่เยอรมันรู้จักมีอยู่หลายประเทศอยู่แพนนี่นี่เหมือนเซเว่นเลยเนี่ยห้างเล็กๆนี่ ห้างนี้ ในตำบลในอำเภอเราก็มี แต่ว่าเรา นี่ห้างข้าวฟลัน นี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปบ้านแล้วประโหลดเดี๋ยวเผื่อฝนไม่ตกได้จะ